ทำประกันมรดกแล้วต้องเสียภาษีด้วยหรือเปล่า อย่างที่หลายๆ คนน่าจะทราบเวลาที่เราโอนทรัพย์สิน เช่น ที่ดิน บ้าน รถยนต์ หรือเงินฝากให้กับทายาทหรือลูกหลาน มักจะมีค่าธรรมเนียมการโอนหรือภาษี ตามกฎหมายภาษีการรับมรดก แล้วถ้าเป็นประกันมรดกล่ะ ต้องเสียภาษีด้วยหรือเปล่า จริงๆ แล้วประกันมรดกไม่ใช่แบบประกันที่ถูกกำหนดไว้ตามหลักการประกันชีวิต โดยทั่วไปแล้วประกันชีวิตจะมีอยู่ 4 ประเภทหลักๆ ก็คือ ประกันสะสมทรัพย์บำนาญ ประกันแบบกำหนดระยะเวลา และประกันตลอดชีพ ซึ่งทุกแบบประกันก็จะมีจุดประสงค์เหมือนกันก็คือ คุ้มครองชีวิตหรือให้ผลประโยชน์ในรูปแบบสินไหมมรณกรรม เหมือนเป็นมรดกอีกหนึ่งอย่างจึงมักเรียกกันว่าประกันมรดกนั่นเองค่ะ แต่ประกันชีวิตมีความแตกต่างจากทรัพย์สินทั่วไป ตามกฎหมายภาษีการรับมรดก เงินสินไหมมรณกรรมไม่ถือว่าเป็นมรดกของผู้เอาประกันภัย เพราะว่าเงินนี้ไม่ใช่ทรัพย์สินของผู้ตายที่มีอยู่ก่อนเสียชีวิต แต่เป็นทรัพย์สินที่เกิดขึ้นหลังจากผู้เอาประกันเสียชีวิตแล้ว ดังนั้นผู้รับผลประโยชน์ตามกรมธรรม์จึงไม่ต้องเสียภาษีมรดกค่ะทำให้ลูกหลานได้รับเงินไปตามจำนวนที่ตั้งใจไว้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเซฟไว้ และหากต้องการวางแผนสร้างมรดกด้วยประกันชีวิต ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ